เพื่อสร้างทางเลือกใหม่นะคะให้กับผู้บริโภคที่ชอบรับประทานกุนเชียงค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องปรุงเองหรือว่าเนื้อที่ใช้ผลิตกุนเชียงค่ะวันนี้นะคะจะพาไปดูกุนเชียงปลายี่สกที่จังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ ผู้ที่ริเริ่มกุนเชียงปลายี่สกนะคะก็คือคุณพสิทธิ์ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่ากว่าจะสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ก็ต้องผ่านประสบการณ์มามากมายค่ะทั้งการเป็นลูกจ้างในโรงงานหลายแห่งและเมื่อออกมาประกอบธุรกิจของตัวเองนะคะก็มีการหมดตัวไปเหมือนกันเสียเวลาไปหลายปีเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะทำกุนเชียงปลายี่สกเขาทำไส้กรอกสมุนไพรนะคะซึ่งตอนแรกนี่ก็ท่าทางจะไปได้ดีค่ะแต่สุดท้ายนั้นกลับพบว่ามีปัญหาเรื่องการจัดเก็บเพราะว่าต้องแช่เย็นลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่สามารถเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆได้จึงมองหาช่องทางใหม่ๆนะคะว่าจะทำยังไงให้มีสินค้าแห้งเพื่อง่ายต่อการเก็บรักษาและเป็นของฝากจังหวัดได้ด้วย ก็เลยมีโอกาสนะไปร่วมออกงานบูธกับกรมพัฒนาชุมชนค่ะก็มีการได้เห็นกุนเชียงปลาของจังหวัดสิงห์บุรีก็เลยเกิดไอเดียนะคะเพราะที่นั่นเขาทำกุนเชียงปลาช่อนแต่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะมีปลาท้องถิ่นที่มีจำนวนมากนั่นคือปลายี่สกนะคะก็เลยนำเอาแนวคิดนี้ค่ะไปต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาโดยอาศัยประสบการณ์ในการทำกุนเชียงของครอบครัวที่เคยทำกันเองมานานแล้วมามีการปรับเปลี่ยนรสชาติให้ถูกใจผู้ชิมค่ะ นอกจากปัญหาการเก็บรักษาแล้วนะคะยังเจอปัญหาการขายไม่ดีด้วยนะคะตอนที่ทำเป็นไส้กรอกหมูค่ะก็เลยเกิดเป็นหนี้สะสมหลักแสนเลยทีเดียวแต่เมื่อมาเปลี่ยนทำกุนเชียงปลาส่งผลให้สามารถปลดหนี้ได้ภายใน2ปีค่ะและหลังจากนั้นก็มีกำไรเพิ่มขึ้น
กุนเชียงหมูเนี่ยตอนที่เราทำทีแรกเนี่ย เราทำกุนเชียงหมู เราใช้หมูที่แบบเราไม่มีฟาร์มหมูเอง เราจะต้องซื้อสะโพกหมู แล้วก็มันแข็งมันสันหลัง นะล้วนๆเลยนะนั้นเราไม่มีเนื้อหมูที่แบบว่าที่เขาใช้หมูทั่วๆไปหมูเหลือเขียงหมูที่แบบ ตกเกรดทั้งหลายที่เอามา mix สามารถ mix แล้วอัดเป็นกุนเชียงได้เนี่ยอันนั้นเราไม่มี นะหรือหัวหมูคอหมูอะไรเงี้ยที่เขา ไม่เอามาหั่นเป็นเนื้อแดงบริโภคกัน นะเราก็ปรากฏว่าต้นทุนเราแตกต่างกับเขา2 เท่าอ่ะ ของเรากิโลละ120นะ ของเขากิโลละ60 บาท50 กว่าบาท เพราะฉะนั้นมันต่างกัน2 เท่าเลย นั้นเราก็เลยสู้ตลาดไม่ได้ต้องเป็นกุนเชียงหมู นะทีนี้มาเป็นกุนเชียงปลากุนเชียงปลาเนี่ย เนื้อปลาต้นทุนมันถูกกว่าหมู ต้นทุนหมูหมายถึงว่าหมูเนื้อแดงที่เราสะโพกหมูที่เราซื้อมาเนี่ย นะหมูตอนนั้นเราซื้อหมูในกิโลละประมาณ100 กว่าบาท คือ90 กว่าบาทสมัยแรกๆนะแต่ว่าปลาเนี่ยกิโลละแค่ประมาณ40 กว่าบาท50 บาท นะ แต่ปัจจุบันก็ หมูโลละ140 130 140หมายถึงสะโพกหมูนะครับที่ผมเคยใช้อะ แล้วก็แต่ปลาเนี่ยประมาณสัก70 กว่าบาท นั่นมันก็ยังถูกกว่าหมูกับครึ่งหนึ่งอ่ะ
การใช้เนื้อปลายี่สกเป็นวัตถุดิบหลักไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียนะคะไม่มีแป้งไม่มีบอแร็กซ์ค่ะทำให้กุนเชียงนั้นได้รสชาติของเนื้อปลาแท้แต่ว่าเพื่อสร้างความแตกต่างนะคะมีการใส่อบเชยซึ่งเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณด้านการบำรุงโลหิตเข้ามาเสริมด้วยรวมถึงเยื่อหุ้มเมล็ดฟักข้าวค่ะซึ่งมีฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งเป็นสูตรเฉพาะของครอบครัว ถ้าดูจากภายในโรงงานนะคะทุกวันนี้มีกำลังการผลิตอยู่ที่250แพ็คหรือว่า125กิโลกรัมค่ะก่อนหน้านี้สัก2ปีที่แล้วนะคะ การทำกุนเชียงเนี่ยเขาบอกว่าทำทุกวันเลยนะคะทำไม่ทันเลยทีเดียวแต่ในช่วง2ปีหลังค่ะยอดขายนั้นลดลงตามภาวะเศรษฐกิจก็คือลดลงไปประมาณร้อยละ 30-40 ค่ะ ส่วนรายได้ตอนนี้นะคะก็คือว่ายังเป็นมีรายได้ที่จะหล่อเลี้ยงคนงานอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่มีเรียกว่าไม่มีเงินทุนที่จะไปต่อยอดนะคะในส่วนของการที่จะซ่อมบำรุงเครื่องจักรต่างๆค่ะคุณพิมลศิริวาคะแต่ว่านะคะก็เรียกว่าไม่ได้หยุดนิ่งนะคะถึงแม้จะเจอปัญหาเศรษฐกิจก็ตามวิธีการใช้โซเชียลมีเดียค่ะสำคัญเหมือนกันนะคะก็จะมีการรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายนะคะใช้โซเชียลมีเดียกันไปก็จะมีทั้ง Facebook มี LINE นะคะซึ่งข้อดีของเขาก็คือว่าการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเราไม่ต้องรับโทรศัพท์รับได้คือคนเดียวใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเหล่านี้เนี่ยก็จะมีหลายๆคนเข้ามาเลยทีเดียวนะคะก็เรียกว่าเป็นการทำให้กระตุ้นเรื่องของยอดขายในเวลาที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนักค่ะ
ค่ะ